เอาแล้ว เอาแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ผมพันสยามนะฮะ จะมารีวิวไพ่ที่ทุกคนอยากได้กันคือชุดนี้ครับ ปิ้ง เห็นไหมฮะ Japannese Sexy AV ครับผม ว้า อยากได้กันใช่ไหมอ่า มามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ กล่องพัสดุสวยงามครับ อันนี้สินค้านำเข้าจากจีนแล้วนะครับผม ไม่มีมีขายในไทยนะฮะ แต่ว่าประเทศไทยราคาขายที่เท่าไหร่นะครับตากล้อง
ประมาณห้าร้อยครับ
ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค ดูอะไรในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องมีกล่องพลาสติกแข็งนะฮะ เปิดมาปั๊บหลังไพ่นะครับ หลังไพ่ จะเป็นดารา AV ทั้งหลายยืนเรียงเป็นตับอยู่ เห็นไหมฮะ ถามว่าคุณภาพไพ่เป็นยังไงบ้าง ก่อนมาพูดถึงคุณภาพไพ่ปั๊บเนี่ย โอเคใช้ได้แฟนสวย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ช่างมันเถอะ อ่ะใบแรกคืออะไรฮะ ใบแรกก็คือประมาณว่ามันจะเป็นชุดไพ่ของเขามีอะไรบ้าง มีเลดี้กาก้า มีเพลย์บอย มีโกอิชาอะไรสารพัดเลย เต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็เราช่างมันไปนะครับ โอเค เปิดใบแรกปั๊บเจอใครฮะโอ้ ผมจะเลื่อนให้ดูทีละใบแล้วกันนะครับ เผื่อเผื่อเผื่อตัดสินใจซื้อ ผมว่าน่าจะคุ้นๆหน้ากันอยู่แล้วเราสำหรับบางคนนะฮะ เห็นไหมฮะ มีมิยาบิด้วยใช่ไหมล่ะเห็นแวบๆเห็นไหมฮะ เอาแบบผ่านหูผ่านตาพอนะไม่ต้องเยอะมาก อยากได้ที่มี ข้อมูลของลูกค้าอาจจะผมเริ่มเร็วๆแล้วกัน มีโซล่าเอาอีกด้วย ข้อมูลของของน้องๆแต่ละคนนะฮะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย จะมีส่วนสูงน้ำหนักอายุรอบอกรอบเอวสารพัดเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แบบนั่งแหกแข้งแหกขาเห็นฮามอยนะฮะ คือประมาณว่าเห็นแค่ระดับหนึ่งเซ็กซี่เล็กๆอะไรประมาณเนี้ยลักษณะอย่างเงี้ย ไม่มากไม่มากไม่มายนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีดอกตามตามปกติ ถามว่าไซส์ไพ่เป็นไงบ้าง ก็คือไซส์ไพ่ธรรมดานี่เทเลโฮธรรมดานะครับ กับไซส์ไพ่ดูนะฮะ เป๊ะ ไม่ไม่มากจนเกินไปนะ ถามว่าความหนาไพ่อ่ะ คุณภาพไพ่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ สามารถเล่นไพ่ปกติได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เดี๋ยวลองลองตัดดูแล้วกันนะฮะว่าตัดได้หรือเปล่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวนะฮะ อืม ก็ต้องมันค่อนข้างลื่นพอสมควรในระดับหนึ่งนะฮะ ถามว่าเป็นอะไรฮะ มันเป็นคุณภาพไพ่ประมาณแบบ smooth finish ใช่ไหมฮะ ประมาณอาลาดินนั่นแหละครับ โอ้โห สุดยอดไหมเนี่ย ไพ่บ้ากามเสือมีคุณภาพเท่าอาลาดินนะฮะ ที่อื่นขาย ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดตรงนี้นอกจากชุดชุดบ้ากามหื่นกามแล้วนะครับ เรามีอีกหลายชุดนี่ฮะ มีอีกเป็นตับเลยนี่หัวมันเป็นชุดเพย์บอยอ่าอันนี้ชุดสาวจีนนี่บุตรีแล้วก็สารพัดที่จะชุดนะฮะ ถ้าเกิดให้ผมขายนะอันนี้รับขายด้วยนะครับถ้าเกิดขายปกติขายสามร้อยห้าสิบตัดกับราคาเห็นเห็นแต่ถ้าเกิดเป็นชัสติ Magic Group แล้วก็เราผมขายสองร้อยห้าสิบพอห้ามต่อแล้วเพราะว่ากูซื้อมาราคานี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับเซตนี้นะฮะเซตนี้อันนี้ไม่ขายอันนี้ผมจะเป็นของฝากให้กับกลุ่มติด Magic Group ระดับเฮดเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากได้ก็สามารถสั่งได้ส่วนชุดที่ผมรีวิวอันนี้คือเป็นชุด AV นะครับชัดเจนไหมว่าชุด AV นะฮะก็ถ้าเกิดให้เลือกก็มีโซล่าที่เรารู้จักกันในไทยนะมิยาบิ เอ๊ะเหมือนกำกลางยังไม่รู้เนาะ อ่ามิฮิโร่ อันนี้จำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าดูหนังมันบ่อย เนี่ยผมพยายามคัดมาให้ดูอันนี้โตเกียวฮอต เอ็น สามสี่ห้าถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ชื่ออะไรนะคนนี้จำได้จะเคยดังเลยแต่ก่อนอะไคดะ อะไรอย่างเงี้ย
ไคเดะ
เออไคเดะไคดะดินั่นแหละเหมือนกัน แล้วอีอีกคนนึงอะคนที่ดังมากอะอ่าแต่ไม่ใช่ดารา AV นะเขาเป็นดาราไอไอดอลอะเป็นอะไรวะไอดอลบิกินี่อะแล้วแม่งไอคนเนี้ย ชื่ออะไรวะ อายุสามสิบแล้วอ่ะจำจำไม่ได้นะแล้วเสืออยู่ในกลุ่ม AV ได้ไงไม่รู้ท่านจะมั่วๆโอเคสำหรับสำหรับไพ่สำหรับนี้นะครับเป็นของตากล้องมาแล้วนะฮะเพราะว่ามาเอาก่อนก็ซวยไปแล้วกันพวกมึงนะฮะเรียบร้อยใครสนใจก็อย่างที่บอกราคาไว้ก็ติดต่อมา <laughs> โฆษณาแฝงเล็กน้อยนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวชุดไพ่บ้ากามของเรานะครับคุณภาพไพ่ลืมบอกไป สามารถเอาไปเล่นกลได้นะครับ ตัดไพ่ดีไหมผมว่าเนื่องจากว่าความความมันไม่ใช่ไพ่ที่ยืดหยุ่นได้อะมันไม่ใช่ที่ค่อนข้างแข็งแล้วผมว่ามันน่าจะไม่พองตัดได้ไหม ผมว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะคุณคุณต้องใช้เวลาฝึกถ้าคุณฝึกสำหรับนี้ปั๊บนะแล้วตัดได้นะคุณจะลืมสำหรับไพ่โป๊กเกอร์ไซส์ปกติไปเลยนะครับก็จะขอรับตัดอีกทีนึง ไม่ได้จริงๆว่ะ ลักษณะนั้นนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับไพ่ AV Sexy นะครับผมขอบคุณนะครับ